สวัสดีปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีน ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ขอให้ สมาชิกที่ติดตาม YouTube ของผมนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ มั่งคั่ง เฮงเฮง ซินเจียยู่อี ชินนี้หวดชัย ร่ำรวยร่ำรวย มีความสุขแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ตลอดที่ผ่านมาก็มีคนติดตามได้พอสมควรนะครับ ก็จะตั้งใจทำ เรียกว่าเป็นคลิปดีๆ เป็นประโยชน์กับสังคม มีความรู้ แล้วก็มาเผยแพร่กันครับ ก็ขอให้ ทุกๆท่านมีความสุขความเจริญในปีกระต่ายนี้นะครับ ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีกระต่าย ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีกระต่าย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สวัสดีครับ